ขอแนะนำให้รู้จักโอมนั่งใกล้ๆหน่อย
ออมนั่งกลางอ่ะ
ไม่โอมนั่งใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวโอมหลุดจอขอแนะนำให้รู้จักให้ท่านผู้ชมรู้จักโอมท่านผู้ชมตบมือให้กับโอมด้วยตบมือก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ในจอตบมือให้กับโอมด้วย ตบมือกับโอมด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าโอมคือใครปรบมือกับโอมก่อนนะนี่คือน้องโอมให้เรียกว่าโอมเฉยๆ โอมพอไม่ต้องไปรู้ว่าชื่อเสียงนามสกุลที่เป็นอย่างไรนะจังหวัดอะไรไม่ต้องพูดเขามีทนายความชื่อคุณนิพิษอินทรสมบัติทนายความตอนนี้ไปรับประทานข้าวราดแกง10 บาทอยู่นะคะที่ตร
แถว
ง
บิ๊กซีนนท์บิ๊กซีวงสว่างบิ๊กซีติวานนท์
บิ๊กซีติวานนท์
ตรงข้ามวัดลานนาบุญ
เอา
อืม
ตำรวจไปจับได้เลย
ข้าวแกงอร่อยนะครับไปแล้วก็แวะทานด้วย10 บาท
ข้าวแกง 10 บาท โอมเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งโอมก็เขียน Facebook เหมือนกับคนไทยหลายๆคนเขียน Facebook เมื่อได้ยินข่าวคุณทักษิณเนี่ยออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วหลายวันแล้วก็ยังไม่ออกมา180 วันถึงได้ออกมาแล้วออกมาวันอาทิตย์ด้วยคนเขาก็เรียกคดีนี้ว่าป่วยทิพย์ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
โอมนี่แหละก็เขียนเราก็เขียนบุญยอดก็เขียนนี่ก็เขียนทุกคนเขียนทุกคนเขียนหมดเขียนกันหมดมีใครไม่เขียนมีแต่องอิงเอ็มออกอะไรที่ไม่เขียน
เขียนหมดเลย อ่า
<laughs> กับสามีคนใต้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่เขียนโอมก็เขียนทีนี้ปรากฏว่าคุณทักษิณนี่ก็โกรธ ความโกรธของคุณทักษิณไม่เคยปราณีบริวาร ก็สั่งให้บรรดาเนี่ยข้าราชการบรรดาคนที่อยู่ล้อมรอบตัวเนี่ยก็ไปฟ้องน้องโอม
ทนาย อืม
กล่าวหาน้องโอมว่า
กล่าวหาว่านำภาพไปตัดต่อแต่งเติมทำให้ ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหาว่าเขาไม่ป่วยจริง ให้ทำให้เขาเสื่อมเสียเขาก็เลยแจ้งในมาตรา 16 พรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ความผิดฐานไปประมาทเขา ให้หาว่าเราไปเอารูปเขาไปตัดต่อ
อืม
ไอ้นี่แจ้งความเดียวกับไอ้อ้นเลยเว้ย <laughs> อันนี้
คดีคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
นั่นแหละ
ไอ้อ้นนี่ใครตี
หมิ่นประมาทกับพรบคอมถูกไหมอ่าอ่า
ใช่ เหมือนกับว่าพี่
มีประมาทอาญามีประมาทอาญากับพรบคอม
อ่า
ใช่เหมือนกับพี่อ้นที่โดนมันก่อนก็คดีเดียวกันเลยครับ
อ่า
แต่ว่ายังไม่โดนตำรวจบุก
ไม่โดนบุกเขาส่งหมายไปที่บ้านพอถึงหมายมาถึงปุ๊บเราก็วิ่งมาตำรวจเลย มาอย่างไว แล้วก็มาถึงก็ จะ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
กระบี่ครับ
กระบี่แล้วเขาหมายเรียกให้ไปหาตำรวจที่ไหน
ใช่ สอท
2
อ่าสอทหนึ่งครับ
1อ๋อหนูไปที่1ที่แจ้งวัฒนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ไออ้นไป2ที่เมืองทองธานี
สอง
อ่าอ่า
ก็ที่เดียวกันครับ
อ๋อตึกเดียวกันนั่นน่ะส
ตึกเดียวกัน
อืมอืม
ท 2 เมืองทองธานี
มันมีทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่นั่นหมดเลย ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาหนึ่งเนี่ยเขารับผิดชอบพื้นที่โซน กรุงเทพหรือภาคกลางแล้วก็สองเนี่ยไปทางนอกนอกนู้น
ค่ะ
แล้วก็ทางห้าจะดูแลฝั่งภาคใต้สามก็แถวทาง สุรินทร์ศรีสะเกษแถวนั้นนะครับ
แบ่งโซนไปหนูก็ไปที่สท
ใช่ หนึ่ง
1หนูไป1
ครับ
เอาพอหนูได้รับปุ๊บไปเลย
ไปเลยว่าไปอย่างไวเลยครับ ไป
แล้วยังไงต่อ
ไปถึงปุ๊บป่าก็ไป ไปยืนแถลงกล่าวออก Facebook เนี่ยได้หมายนะเขาบอกว่าเราเป็นหมิ่นประมาทเขาตอนแรกก็แจ้งเราเป็นประมาทอย่างเดียว เสร็จแล้วก็ตำรวจมานั่งเต็มเลยในห้องประชุม คณะสอบสวนเขามากันเต็มเลยทั้งรองทั้งอะไรมาหมดเลยเขาก็พยายามมาพูดบอกเราผิดอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หาผิดก็ฟ้องสิ ผิดก็แจ้งข้อกล่าวหามาสิ
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็เราก็ออกไปกับพนักงานสอบสวนไปถึงนะครับก็ให้เรารับให้เรา ยืนยันว่าใช้ Facebook เราไหมใช้ Twitter เราไหมเราบอกใช่ครับของผมเอง
อืม
เสร็จแล้วก็ยังไม่แจ้งข้อหานะครั้งแรกยังไม่แจ้งข้อหาเขาน่าจะตั้งสติก่อน เขาก็ให้ผมกลับพอกลับปุ๊บอีกครั้งหนึ่งวันที่4มีนา67เขาเรียกให้เราเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา คราวนี้ก็ในบรรยาย ข้อกล่าวหาเขาบอกว่าขณะที่ นายทักษิณพักรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ได้ ใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วเลื่อนไปพบว่านายทรงชัยโพสต์รูปตนเอง ทำให้ประชาชน ไม่เชื่อว่าเขาป่วยจริง
อืม
อืม
เป็นการนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไม่แกไม่มีใครเชื่อว่าเขาป่วย
<laughs> ก็คนทั้งโลกก็มีใครเชื่อ
เอาว่าไงต่อ
แล้วในภาพนั้นนะเป็นภาพ ผมก็หยิบมาล้อเล่นนะตามภาษานะเป็นรูปที่ ลูกสาวเขาว่าอุ้งอิงอ่ะโพสต์ลงไอจีเมื่อปีจำปีไม่ได้แล้วแต่เราด้วยความที่เราติดตามมานานรักค่ะ คนรักก็ตามสิตามเสร็จแล้วก็เอารูปมาเล่น แล้วก็เราก็ใส่แคปชั่นไว้ว่า นักโทษติดฉัดชายทักษิณชินวัตร
อืม
ใครเชื่อกูไม่เชื่อ
เออ
แค่นี้
อ่า
แล้วรูปมันรูปอะไรอ่ะโอม
เป็นรูปที่เขาป่วยตอนอยู่เมืองนอก
อ๋อที่ตอนที่เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์อะไรทำนองนี้ใช่ไหมที่ว่าลูกเต้าไปแบบพนอพนอคอ่เคลียร์กันน่ะเออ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 
ใช่ ใช นั่นแหละนั่นแหละ เขาก็หาว่าเราไปตัดต่อแต่งเติมทีนี้
แล้วไปตัดต่ออะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ตัดอะไรสักอย่างหารูปโดดนั่นเลย
ไม่ได้แต่งเติมก็คือเอารูปมาจากอุ๊งอิ๊งอันเป็นที่รักเนี่ย
ใช่
อ่าอ่า
เอามาลง
ใช
อ๋
่
อ๋อไปติดตามอุ๊งอิ๊งเพราะว่ารักเขา
อ เราบอกว่า
รักเขา
ใครเชื่อใครเชื่อเราไม่เชื่อ
อ่ะ ใครเชื่อครูไม่เชื่อ
อ๋อใครเชื่อกูไม่เชื่อเอาก็มันก็เป็นความเชื่อของเราอ่ะ
ใช่
เออเออ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นเขาไถอยู่ไถแล้วก็ไปเจอ
เขาถ่ายเขาบอกว่ากำลังพัก
อ่า
ทรงชัยเนียมทองแสดงว่าทรงชัยเนียมทองเปิด
เขาถ่าย
Facebook เป็น Public
เป็นพับลิกเลยครับ
เพราะฉะนั้นทักษิณก็เลยได้เห็
เห็นนะครับ
นปุ๊บทักษิณบอกไม่ได้นะทรงชัยเนียมทอง
เนียมหอม
เนียมหอม
ใช่
อ่า
ดังนั้นทรงชัยเธอต้องโดน
ต้องโดนให้ทนายไปเลยมอบให้ทนายทั้งสามชั้นเนี่ย
ก็ให้ตำรวจ ทนายชื่ออะไรทนายชื่อ
วิญญัต
นั่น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 
อ่า
วิญญาตมาแล้ววิญญาตวิญญาตชาติมนตร
<laughs>
นี่ฉันไม่ได้หมิ่นประมาทเธอนะวิญญัตเธออย่ามาแจ้งความฉันว่าฉันไม่ประมาทนะแต่เธอ
ี ฉันก็ด้วยนะ
เพราะเธอเป็นคนไป ไปรับมอบอำนาจเองแต่ชื่อเธอวินจัดขึ้นมาเต็มไปหมดไม่ว่าคดีอะไรก็แล้วแต่นะวินจัดทั้งนั้นเลย
ก็วันนั้นเนี่ยพอฉันเสร็จจากเอาอ้นออกมาแล้วฉันจะบอกว่าฉันขอพูดลอยๆนะเพราะฉันรู้ว่ากล้องวงจรปิดมันเยอะไงฉันก็พูดลอยๆนะวิญญาณนี่คงว่างมากนะ
อ่า
<laughs> ฉันพูดลอยๆไม่มันเยอะเกิน
อาชีพขาวอาชีพขาวทนาย
มันเยอะ
มันจะไหวเหรอ
เออ
อันนี้ก็วิญญาณอันนี้ก็วิญญาณวิญญาณเธออย่าฟ้องฉันนะ
อยาก
ฉัน
เออ
ฟ้อง
กำลังจะบอกว่าเธอเนื้อหอม
ใช่ กำลังจะเป็นที่รักเหมือนนพดลแล้วแหละวิญญาตอ่ะ
ยิ่งกว่าเนียมหอมอีกนะ
ใช่
<laughs> อ่ะแล้วไงไปถึงปุ๊บรายงานตัวสวัสดีครับผมทรงชัย
ต่อไปถึงก็มี พี่อานนท์กลิ่นแก้วไอ้เต้อาชีวะ
อานนท์กลิ่นแก้ว
เต้อาชีวะแล้วก็ผองเพื่อนไปจับเราปั๊มลายนิ้วมือ ไปช่วยเหลืออำนวยความสะดวก
แล้วปั๊มลายนิ้วมือเลยเหรอ
ใช่
ต้องปั๊มอ่ะ
ต้องปั๊มอ่ะ
เฮ้ยไอ้อ้นไม่อ้นไม่อ้นเป็นพยาน
อ้นยังเป็นพยานนี่ต้องเป็น
อย่างพอถึงขั้นที่สองจะกลายเป็นว่า
อ๋ออันนี้รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ต้องปั๊มลายนิ้วมือขั้นที่สองนะ
อ๋อหมายถึงว่าครั้งที่หนึ่งจะเป็นพยาน
ใช่
พอครั้งที่สองปุ๊บไอ้อ้นจะแปลเปลี่ยนเป็นผู้ต้องหา
จะเป็นปั๊มลายนิ้วมือใช่ก็ต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรม
อ่า
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าต้องปั๊มเพื่อไปดูว่ามีคดีอื่นไหม
ค่ะ
ถ้ามีคดีอื่นจะได้เพิ่มโทษ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนบอกอย่างนี้ก็บอกว่าก็เอาไปเลยพี่อยากทำอะไรทำไปเลยแต่ว่ารีบฟ้องนะ
แล้วหนูมีคดีอื่นไหม
คดีอื่นตอนนั้นไม่มีนะตอนนั้นไม่มี
จะมีอีกคดีอื่นก็ตอนนี้แหละ
ก็ตอนนี้จะมีเพิ่มแล้วน่าจะมีเพิ่มมาตอนนี้แหละ
ทำร้ายร่างกายกูจะโมโห อ๋อแล้ววันนั้นก็คือไปแต่ไปครั้งแรกนี่พิมพ์ลายนิ้วมือเลยเหรอ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่
อ๋อ
ครั้งแรก
สอง
ครั้งแรกนี่
ไปให้เขาตั้งคณะกรรมการตำรวจเขาว่าเปิดห้องเลยตำรวจ10 กว่าคน
ชั้นสาม
อยู่ชั้นสามเปิดห้องเลย
แล้วก็สั่งอเมซอนให้กินเปล่า
รอง ไม่สั่งน้ำสักขวดก็ไม่มี เออ
แล้วกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ไม่ถึงของประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาจะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้กลับ
ปากกันไกลไงปากกันไกลเขาไม่อยากฟังนาน
อ่า อ่า
เออนั่นแหละ
แล้วก็ให้กลับ
เราก็ไปหาพนัก
แล้วทำไมถึงไปแล้วทำไมถึงไปครั้งที่สองอีกอ่ะ
ครั้งสองไปรับทราบข้อกล่าวหา
อ๋อเรียกอีก
ใช่ไปปั๊มลายนิ้วมือครั้งที่สอง
อืม
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยไป สอบสวนเหรอ
ไปไป
สอบปากคำ
ไปถามว่าใช่คุณจริงไหม
แล้วก็ให้กลับ
ให้กลับ
แล้วไปเรียกอีกส่งหมายไปเรียกอีกเหรอ
แต่ก็เรียก ส่งหมายเรียกโทรนะโทรตาม
อ๋อโทรตามให้มาหาอีก
มารับทราบข้อกล่าวหา
อ๋อคือเขารวบรวมแล้วแล้วเขาก็ตั้งไปตั้งข้อกล่าวหา
เขาตั้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วใช่
อ๋อหมิ่นประมาทคดีอาญาแล้วก็นำเข้าความเท็จนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มันใช่ ใช่ก็สิทธิ์ของเขาแหละ เออแล้วคนป่วยอะไรไปเล่นโทรศัพท์ข้างบนนั่นน่ะ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้คุณนิพิษเนี่ยเข้ามาช่วยโอมตอนไหน
ก็โอมก็อยู่พัทลุงกระบี่พัทลุงนะแล้วก็ ไปกราบท่านก็บ่อยไปตอนที่ท่านออกมาปกป้องสถาบันอะไรเงี้ยเราก็ไปสัมภาษณ์ท่านลงทางหน้าเพจเราแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่นั้นแหละ ก็เลยไปบอกท่านนิพิษบอกว่าพี่ หนูโดนทักษิณฟ้องอ่ะ เออทักษิณแกก็บอกไหนเอามาดูซิพอดูเสร็จ
อืม
ไปแต่พี่ช่วยพี่จัดการให้
อืม
บอกพี่หนูไม่มีตังค์นะไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการให้เอง
อืม
<laughs> แกก็ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้หมดค่าเครื่องบินไป ร่วมกับเป็นแสนแล้ว แสนกว่าเที่ยวขึ้นเที่ยวลง ไม่ฟ้องจนวันนี้ก็ยังไม่ฟ้อง
อ้าววันก่อนเห็นว่ามาแล้วก็ยังไม่ใช่ไหม
ยังวันนี้ก็ไม่เนี่ยนะวันนี้ก็ยังไม่
ไหนมาพี่อ่านนี่มันอะไรวะ
เนี่ย วันนี้ก็ยังไม่
เออ
รับทราบวันนัด
บันทึกการรับทราบวันนัด
วันนี้ก็ไปที่สอทมา
ไม่ใช่ครับไปที่อัยกา
อ๋ออัยการ
อัยการ
รคดีอาญาพิเศษกรุงเทพใต้ 3
อ่า
เป็นภาพของผู้อื่น
เป็นภาพของผู้อื่น
และที่เราลงอ่ะเป็นภาพใคร
ภาพทักษิณ
และเป็นของผู้อื่นได้ไงอ่ะภาพทักษิณ
ก็คือเราเอาภาพผู้อื่นมาลงไง
อ๋อเอาภาพของอุ๊งอิ๊งอันเป็นที่รักมาลง
ไม่ใช่ภาพของทักษิณ
ครับผู้อื่นนี่คือทักษิณละเราเอาทักษิณ
ก็คือทักษิณ
อ๋อแต่เอาภาพทักษิณมาลง
เรา เอาภาพทักษิณมาลงทักษิณคือผู้อื่น
และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น
สร้างขึ้นตัด
สร้างหรือเปล่า
ไม่ได้สร้างอายกมาทั้งยวงเลย
ตัดยกไปทั้งยวงเลย
อ่า
ใช่
ตัดต่อหรือเปล่า
ไม่ตัดเลย
อืม
มีการเพิ่มเติมหรือเปล่า
มีใส่ข้อความไปนิดนึง
ดัดไม่เอาภาพก่อนดัดแปลงหรือเปล่า
ไม่ดัดแปลงอันเดิมเป๊ะทุกอย่างตรงเป๊ะ
ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรตัวเราก็ต้องปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้ว
ทำให้เขาถูกดูหมิ่นหรือเปล่า
ไอ้นั้นเขาคิดเองละเมอ
ทำให้เขาถูกเกลียดชังหรือเปล่า
เพ้อพก
ทำให้เขาได้รับความอับอายหรือเปล่า
จิตตก
ทำให้เขาเนี่ยได้รับเสียงครับร้องเรียนมาว่าเขาเนี่ยกระทำการอันแบบไม่ถูกต้องหรือเปล่า
หน้าบางขนาดนั้นก็กลับมาทำไม
ขอให้คำรับรองว่า จะมาพบพนักงาน777เพื่อฟังคำสั่งอีกครั้ง25 มีนา
เพราะมาแล้วก็ได้ฝากกับพนักงานอัยการมาแล้วให้เรียนท่านอัยการว่าโปรด
พร้อมมา
ช่วยพิจารณาสั่งคดีหน่อยเถอะ
ทนายความ
อืม
เอาตอนนี้อัยการยังไม่สั่งคดี
ยังครับก็ก้าวล่วงท่านไม่ได้เพราะท่านก็ยังไม่มีคำสั่งพิจารณามาเชื่อไหมว่าตอนที่คดีอ่ะ
อืม
ผมต้องเที่ยวโทรไปตามพนักงานสอบสวน บอกให้สั่งฟ้องสักที
อืม
เออโทร
อืม
อืม
ตามเป็นปีกว่าจะยอมส่งให้พนักงานสอบสวนเฮ้ยกว่าจะส่งให้อัยการ
อัยการอ่า
คดีนี้เป็นปีเหรอ
ใช่ เอาเราขึ้นมาไว้
เออใช่ใช่นะตั้งแต่เขาอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ
อืม อืม
ใช่ พี่ปองเดี๋ยวให้ดู
แต่ไอ้ข้อมูลทั้งหมดนั้นอะ
เนี่ยให้ดูอ่ะ
อ๋อเอารูปนี้มาลง อ๋อนี่รูปที่เขาอยู่ที่สิงคโปร์
ใช่
เป็นภาพที่สิงคโปร์
ใช่
อืมภาพที่เขาไม่สบายอยู่สิงคโปร์น่าจะสิงคโปร์นะถ้าจะไม่ผิดนะเพราะเป็นภาพลายทางอันเนี้ย
ใช่
น่าจะสิงคโปร์
เราก็ด้วยความที่ว่าเราก็ ติดตามก็มาแล้วกลับมา
ด้วยความรัก
ด้วยความรักนะเขาทำคุณประโยชน์ให้ประเทศเยอะมาก ก็ได้ไปหลายหมื่นล้าน
แสน
แสนหลายแสนล้านก็เราก็รักเขาเนาะเพื่อเขาจะให้เราบ้างสัก100 200ประมาณนั้นก็ติดตามเขาอะไรเป็น
อืม
FC แล้วตอนนี้เขาก็หาย
เป็น FC ติดตามว่าเป็น FC
ก็ติดตามเขาไปตลอดเนาะก็ เผาเลยพี่น้องถ้าผมรับผิดชอบเพลงอะไรตามเนี้ยก็ตามมา17 ปีจนเขากลับมา พอกลับมาปุ๊บก็เข้าไปโรงพยาบาลตำรวจ ให้เข้าไปที่เรือนจำสถานแล้วก็บอกว่า ความดันตก
อืม
แพทย์ก็บอกว่าต้องส่งด่วนไปชั้น14
อ่า อืม
เช้าขึ้นมาโอมก็ไปถึงโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลย
อ๋อเหรอ
ขอเข้าพบผอ.ท่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์เรียกพยาบาลเรียกทุกอย่างมาหมดเลยในห้องนั้น แล้วก็ทำตั้งคำถามนี่บันทึกยังอยู่ทุกวันนี้บันทึกเราเหมือนพนักงานสอบสวนเลยไปสอบผอ.
แล้วเอาหน้าที่อะไรไปทำ
ประชาชนตามรัฐธรรมนูญไงรัฐเกิดความเสียหาย
อ๋อเธอไปกับใคร
อืม
ไปกับทีมงานกลุ่มครับ ไปถึงก็ ขึ้นไปทำหนังสือไปก่อนขอนัดพบก่อนว่าขอพบใครบ้างประเด็นที่ต้องการคำตอบมีประเด็นอะไรบ้าง แล้วใช้วิธีการไหนวิเคราะห์ สอบสวนโรคถึงปล่อยเขาออกไป
อืม
เรือนจำกลางดึกแบบนั้น ผลตอบกลับมาเขาบอกว่าพยาบาลโทรรายงาน
อืม
บอกว่าทักษิณเขานอนไม่หลับ ความดันตก ประกอบกับว่าที่มีใบเซอร์มาจากสิงคโปร์
อืม
ว่าเคยป่วยโควิดและมีโรคหัวใจ กลัวว่าจะตาย ก็เลยเอา คำสั่งลงด่วนบอกให้เอาออกไปเลย โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
แต่เชื่อไหมว่าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะ อาการหนักกว่านี้ยังนอนแบบเต็มโรงพยาบาลเลย
อืม
อืม
แล้วก็พอมันไม่สมเหตุสมผลก็เลยแจ้ง ไปแจ้งความดำเนินคดี กับ พอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ปลัด กระทรวงปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ อธิบดีราชทัณฑ์คือแจ้งหมดเลย
อืม
หนูอะนะ
ใช่แจ้งหมดเลย
ใช้สิทธิประชาชน
ใช่ใช่สิทธิประชาชน
ไปแจ้งความจับกลุ่มคนเหล่านี้
ใช่ ใช่ครับ
กล่าวหาเขาว่า
กล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร
อืม อืม
ให้ต้องไม่ได้รับโทษเหมือนนักโทษทั่วไป
อืม
แล้วไปแจ้งที่ไหน
แจ้ง ที่สน อะไรนะตรงติดกับเรือนจำอ่ะบางซื่อไหมบางซื่อ
แล้วเขารับแจ้งไหม
นั่นแหละ รับครับ
รับแล้วไปถึงไหนแล้วคดีน่ะ
ยังอยู่ปปชครับจนบัดตั้งแต่ปัจจุบันนี้
แต่ของหนูไว
ครับแต่พอเขาแจ้งเรา
<laughs>
เนี่ยแป๊บเดียวเอง
เออ
เขาก็แจ้งเราแป๊บเดียวเองก็เลยพรุ่งนี้ก็ ทำหนังสือไป นัดเจอขอคุยกับองค์อิงหน่อย ว่าเอ๊ะ
พรุ่งนี้เธอนะ
ใช่
ทำหนังสืออะไร
ก็ นัดตัวนี้นะ
ทำหนังสืออะไร หนังสืออะไรเธอทำหนังสือโอมปพสปพสคือประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์
ประชาภักดิ์พิทักษ์
อ๋อ
สถาบัน
สถาบัน
อ๋อกลุ่มนี้นี่เองนี่น
ครับ
ปพสสงสัยเลยอยากถามอุ้งอิงนี่มันเรียกชื่ออุ้งอิงเลยนะ
ะ
ครับ
เพื่อนกันเหรอ
เอาก็น้องเราน้อง
เอา
น้องเรา
โอมิเออ
เออ เอาสามีคนใต้เออ
เขาอายุ 38เอ้ยมีเพื่อนคนใต้
เออนี่ไงเป็นคนใต้นะอันนั้นสะใภ้คนใต้อะ
อันนั้นจะไปคนใต
เอ้อ
นอกจากสามีคนใต้แล้วมีเพื่อนเป็นคนใต้ด้วยนี่
เออ ใช่ เออ
พระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับที่ 5 ปี 63 และอำนาจหน้าที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีไว้รับใช้ใคร
ใช่ครับ
เออโอ
สง้สัยเลยอยากถามอุ้งอิงว่า ไอ้การก่อตั้งตำรวจไซเบอร์เนี่ยมีไว้รับใช้ใคร เข้าข่ายละเมิดประมวลจริยธรรมข้าราชการตำรวจปี 64 หรือไม่โปรดตอบพบกันวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกาที่หน้าทำเนียบรัฐบาลไทยแปลว่าพรุ่งนี้โอมจะไป
ไปที่นั่นครับไปแล้วก็
10 โมง
10 โมงครับจะไปยื่นสอบจริยธรรมแล้วก็สอบการปฏิบัติหน้าที่ของ ตำรวจสวทตำรวจไซเบอร์นะ
อืม อืม
ว่าเขาอำนาจตัวไหนไปรับเรื่องสืบสวนสอบสวนเพราะว่าการตั้งก่อตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาใช้เพื่อ7ประการ
อืม
ใช้สำหรับ7ประการเท่านั้น
7 ประการ
ครับผม
วันก่อนคุณมณิกาไป7
อ่าอ่าของเรามีแล้วอ่า
ประการแล้วมา7 ประการมา
ใช่
อ่าอ่า
7 ประการมา
เขา
กราฟิกเรามีป่ะกราฟิก
7 ประการตำรวจไซเบอร์ตั้งขึ้นมาพ
จะ
อ่า
รบตำรวจไซเบอร์ตั้งขึ้นมาเพื่อ7 ประการ
ใช่ครับ
เอาโอมเอาเลย
7ประการเนาะ ก็ข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นการคดีเกี่ยวกับทรัพย์ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายตั้งแต่30ล้านบาทขึ้นไป
อืม
2คดีเกี่ยวกับทรัพย์ที่มีจำนวนผู้เสียหายรวมกันตั้งแต่50คน
อืม
เฮ้ย50คนขึ้นไปใช่ ข้อ3คดีเกี่ยวกับทรัพย์ที่มูลค่าความเสียหาย10ล้านบาทขึ้นไป
อืม
และมีจำนวนผู้เสียหายตั้งแต่10คนขึ้นไป 4คดีที่มีการกระทำความผิดเป็นกระบวนการหรือกลุ่มบุคคลซึ่งต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการ สืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน 5. คดีที่มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ 6. คดีที่ส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อระบบคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ 7. คดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายปกป้องป้องกันและปราบปรามเป็นพิเศษครับผม
ค่ะ
แล้วคดีเราเข้าข่ายหนึ่งในเจ็ดอันไหนอะค่ะ
หาไม่เจอครับ
หาไม่เจอแล้วนะ
เออ
เออ
มันเป็นอำนาจของตำรวจท้องที่เขา
อืม
เออเออ
เออถ้างั้นก็ตั้งบชกขึ้นมาทำไม
อืม
เออ
ตั้งบชกมาให้เปลืองงบประมาณรัฐทำไม
อืม
องค์หญิงองค์หญิงต้องไปยุบหน่วยงานนี้นะเพราะหน่วยงานที่ใหญ่โตที่ทำงานพิเศษอ่ะไปทำคดี
เออ
คดีแบบเล็กน้อยมากคดีที่แบบระดับสภ.ย่อยก็ทำอ่ะ
อืม
แล้วเอาไปทำแล้วเสี่ยงงบประมาณแบบสูงมากเอาตำรวจไปจับพี่คนกี่คน20 คน20 คนนั้นคดี
10
10 คนใช่ไหม
อืม
แล้วคดีวันนั้นน่ะมีคดีเข้าไปที่สท900 กว่าคดี แล้วตำรวจ10 คนไปล้อมบ้านพี่อ้น สู้เอาพนักงานตำรวจไปทำคดีให้ประชาชนดีกว่าไหม
อืม
10 คนนั้นน่ะ และแต่คดีนี้ตำรวจสภ.ย่อยต่างๆเขาก็ทำได้
อืม
มันไม่ต้องสืบอะไรเลยพี่อ้นก็เป็นนักข่าวออกข่าวทุกวัน ออกรายการทุกวัน
อืม
เอโอมนี่ก็ออก อยู่ทุกวันทั้งหน้าเพจทั้งหน้า TikTok ทั้งหน้าทุกวัน
อืม
แต่ดีหน่อยที่โอมมันไม่โดนล้อมจับแต่พอเขานี่ พอเขาแจ้งข้อหาเราเสร็จปุ๊บเราก็เขียนฎีกาถึงในหลวง กรณีที่
เขียนฎีกาเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็เขาไม่ได้รับโทษเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับโทษ ตามที่ในหลวงทรงพระราชทานอภัยโทษให้เราก็เขียนถึงฎีกาถึงในหลวง
อ่า
ไปยื่นฎีกาที่ พระราชวัง
สำนักองคมนตรี
ใช่ถูกต้อง
อืมอืม
เท่านั้นแหละเช้าขึ้นมาตำรวจบุกบ้านโอมเลยที่กระบี่
อ้าว เหรอ
<laughs> ตำรวจบุกบ้านที่กระบี่
กี่คน
ไป ตำรวจประมาณ5 นายแล้วก็
ตำรวจที่ไหน
ตำรวจก็ที่กระบี่นั่นแหละ
ตำรวจกระบี่บุกบ้านโอมที่กระบี่
เออ
ใช่พอ พ่อแม่พี่น้องตกใจหมดโทรมาโอมก็เปิดจอออนไลน์เลย
แต่โอมไม่ได้อยู่บ้าน
มาอยู่บ้านโอมอยู่กรุงเทพ
อ๋อกำลัง ไปยื่นหนังสือที่นู่นที่นั่นที่นี่
ใช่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 
ตำรวจกระบี่ไปเลยบุกบ้านเลย
ไปเลยบุกเลย
บุกไปเพราะอะไรอยากเจอตัวอยากเจอหน้าหรืออยากจะอะไร
นะ เขาให้เขาอ้างว่าเราก็เปิดลำโพงเลยทุกตัวเลยที่บ้านผมมันออนไลน์ไงมันออนไลน์แล้วก็มันได้ยินเสียงหมดทุกกล้องทุกตัว แล้วก็
คือทุกคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเปิดโทรศัพท์หมด
จะไม่โอเปิด
กล้องวงจรปิด
ลำโพงจากกล้องวงจรปิด
อ๋
อ๋
เปิดทุกตัวเลย
อ
อ
ฟังดูซิว่าเขาพูดอะไรบ้าง
อ่า
อ๋อ
ผมก็ตะโกนผ่านกล้องวงจรปิดมาทำไมกันเนี่ย แล้วก็อัดเลยถ่ายรูปไปทีละคนทีละคนถ่ายรูปไปหมดเสร็จแล้วก็โทรไปด่า ที่สภ.เหนือคลอง เอาตำรวจเข้าบ้านไม่รู้เหรอบ้านใคร เขาบอกว่าผมยังไม่รู้เลยครับ แล้วไปส่งไปได้ยังไงลูกน้องของพี่ เขาบอกคำสั่งตรง
อืม
คำสั่งตรงจากเบื้องบน ไม่รู้คำสั่งใคร นั่นเนี่ย ไม่ผ่านสภ.ท้องที่ด้วย
เออ
อืม
เออ
ไปบ้านเราด้วย ดีที่บ้านน่ะที่บ้านติดกล้องวงจรปิดสมัยก่อนทำได้นะประมาณ15 ปีที่แล้วอ่ะสมัยนั้นน่ะยังไม่มีมือถือ ยังไม่มีกล้องคุณทำได้ ให้ทนายอะไรทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยทำได้นะเดี๋ยวนี้ทำยากหน่อยนะ
แล้วยังมีอยู่ไหมอ่ะยังมีอยู่ไหมภาพกล้องวงจรปิดที่ตำรวจบุกวันนั้นนะมีไหม
เออเดี๋ยว
มีต้องมีเนี่ยต้องมีอ่ะ
ต้องมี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 
ต้องมีต้องมีเธอสามีคนใต้เธออาจจะไม่ริดขนาดนี้นะแต่เพื่อนคนใต้เธอริดเยอะ
ต้องเก็บไปหมด
<laughs> เออ
เพื่อนคนใต้เธอนะ
ป่านนี้นะ
ร้องเรียนชิบหายเลย
ทักษิณคงบอกว่ากูไม่น่าเลย
กูไปไถเจอมาทำไมวะ
อ๋อ นะเลยรู้ว่ากูมีแรงไถโทรศัพท์อีกอยู่ชั้น 14เอาโทรศัพท์เข้าได้ด้วย
เออ
เข้าได้ด้วยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ต้องโดนเพราะว่า
เออ อ๋อนี่โอมฟ้องไปแล้วนะ
คำสั่งห้ามเลย ฟ้องแล้วคนแรกเลยครับ
คือเดี๋ยว อธิบายท่านผู้ชมก่อนว่า คือตอนแรกที่มีข่าวว่าคุณนิพิษเนี่ยบอกว่าเอาที่ดินภรรยา
อืม อ่า
จะไปประกันตัวผู้ชายคนหนึ่ง คดีที่เกี่ยวกับทักษิณถ้าแพทยสภาทำไม่ได้ถ้าปปช.ทำไม่ได้นิพิษทำเอง
อืม อืม
ถ้าแพ้ก็แค่เสียที่ดินไหนดูเด้
นี่วันปั๊มลายมือ
อ๋อนี่ไงกล้องวงจรปิด
อ๋อนี่อันนี้วันปั๊มลายมือวันปั๊ม
ไม่ใช่วันปั๊มลายมือ
อ๋อมันปั๊มลายมือ
ลายมือ อ่า
ปั๊มเองอะไรเองนักเลงพอ
อ๋อไอ้พวกนี้ไปชอบไปช่วย
อ่าพวกสิงห์ดำ
ไม่แล้วไหนแล้ววันไอ้เนี่ย
วันแล้วมันเป็นแต่เปิดให้
ทีนี้อย่างนี้คือว่าวันนั้นน่ะคุณนิพิษพวกเราก็ยังเอ๊ะใครนะก็เลยไปวันรุ่งขึ้นไปเจอพี่เอสมชายแสวงการ
อืม
พี่เอนี่แหละบอกว่าเรื่องเนี้ยคนนี้ เขาก็ยังเขาตอนนั้นเขายังไม่ใช่ชื่อโอมเขายังไม่ใช่ชื่ออื่นอยู่
อืม
เสร็จแล้วคนนี้ปุ๊บก็ไปเจอพี่ต้อยอีกทีหนึ่งพี่ต้อยก็ยืนยันว่าไอ้คนนี้แหละ แล้วก็พี่นิพิษจะช่วยอยู่ก็พวกเราก็ช่วยกัน
อ๋อภาพนั้นมันอยู่ในคอมพี่เนี่ยภาพเนี้ยเป็นภาพที่โอนไปที่สอทอเนี่ยทั้งหมด
ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง
ตั้ง ครั้งที่หนึ่งครับครั้งแรกเลย
อ๋อครั้งที่หนึ่ง
หน้าตำรวจทั้งกี่คนนะนั่งล้อมโต๊ะเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
คนคนเดียวนะ
อ๋อนี่เธอยังดีกว่าอ๋อ
กระเทยตัวเล็กๆคนเดียวเนี่ย
กระเทยคนเดียวเนี่ยเจอตำรวจล้อมโถกระเทยตกใจ
ใช่
เออเออ
กระเทยตกใจตายละ
กระเทยตกใจ
อุ้ยตายถ่ายคุณชาดาด้วยเด้อ
อุ้ย กระเทยตกใจกระเทยเลยฟ้องแหลกเลยทีนี้
คือตอนนั้นนะก็มีข่าวลือว่าคุณทักษิณฟ้องประชาชนหนึ่ง
เออ ใช่
อ่า
คนเท่านั้น
ใช่
ตอนนี้เรายังรู้นะเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ครับ
ว่า มีคนเนี่ยกล่าวหาคุณทักษิณว่าป่วยทิพย์
อืม
อืม
คุณทักษิณก็บอกว่าคนนี้หมิ่นประมาทแจ้งความคดีอาญาและคดีพรบคอมเราก็ตามหาเลยเป็นใครพอช่วงนี้โทรมาโอมเองอะพี่ไอ้โอมมึงเองเหรอวะ <laughs> กูไม่รู้ว่าใครปรากฏว่าเพิ่งรู้วันนี้ว่าหลังจากที่ วิญญัติชาติมนตรีไปแจ้งความที่สอท.ก็หมายเรียกไปเขาก็บินขึ้นบินลงบินขึ้นบินลงไปเขาก็เริ่มฟ้องคือถวายฎีกาพระเจ้าอยู่หัว ว่าทักษิณนั้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวนั้นน่ะทรงมีพระเมตตากรุณาพระราชทานอภัยลดโทษให้แล้วแต่ทักษิณน่ะเล่ห์เหลี่ยมถวายฎีกา
ครับ
2แจ้งตำรวจแจ้งหมอราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ผอเรือนจำ
แล้วก็ปลัด ผอเรือนจำแล้วก็ปลัดกระทรวงยุติธรรม
ใช่
แล้วคือฟ้องหมดเลยตามขั้นตอนเลยและพรุ่งนี้จะไปฟ้องอุ้งอิงอีก
ใช่ แล้วฟ้องคุณหญิงแล้วก็เอาผิด ทางเจ้าพนักงานตำรวจสทตั้งแต่ระดับผู้บังคับการทั้งหมดเลยไล่ลงมาเลยเพราะว่า เขา เข้าข่ายลักษณะกระทำการผิดจริยธรรมข้าราชการตำรวจ
ไตรรงค์ผิวพรรณนะ
ใช่ครับ คือคุณ
พี่ชายเขาหิมาลัยผิวพรรณนะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาไป เขาเอาอำนาจหน้าที่ที่เอาไว้สำหรับช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชนอ่ะ
อืม
เอาไปใช้เอื้อบุคคลอื่นเป็นการจำเพาะ
เคยรู้ไหมว่าทักษิณฟ้องใครบ้างนอกจากโอม
มีโอมคนแรกนี่คนแรกลอตเตอรี่คนแรกเลย
โอม
เออโอมแล้วก็ ประชาชน คุณอะไรที่ไปที่หน้าศาลน่ะศาลรัฐธรรมนูญน่ะแล้วก็ประชาชนที่ชาวสมุทรสาคร คนหนึ่ง
โอ้เหรอ
ใช่แต่รายนั้นเขาเอารูปทักษิณน่ะ ไปทาลิปสติกทา
อ๋อไอ้นั่น
อ๋อ
หน้าตาแต่
ไอ้
อ๋ออ๋อ
นี่แต่งหน้าสวยมันจะ
ลมเปลี่ยนทิศ
แต่งหน้า
อ่าอ่า
เพ
แต่ว่ามันแ
จลมเปลี่ยนทิศ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ต่งไม่สวยเหมือนโอมไงแต่งไม่สวยเหมือนโอมทักษิณเขาไม่ยอม
อ่าอ่า แก้มแดงๆอ่าอ่า
เออเขาเลยไม่ยอมก็เลยแจ้ง
<laughs>
<laughs> ตำรวจสทยกกำลังไป20 คนไปล้อมบ้านเลย
เออเออ
20เลยเหรอ่
ใช แล้วยกกำลังจากกรุงเทพไปถึงนู่นน่ะ
เหรอ
มีกำลังขนาดนั้นเลยนะ
เออ
วิญญาณวิ่งเดินขึ้นเดินลงสอทอมว่าเล่นเลยนะ
ใช่
เออ
นั่นแหละไปถึงคือ พอเอามาถึงที่บกเสร็จแล้ว ประชาชนรายนั้นก็ทำการขอโทษเขาบอกว่า สืบแล้วพบว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมือง ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากพรรคการเมืองใด
อืม
เป็นการ ทำคอนเทนต์เล่นปกติ ก็เลยให้อภัยไป
อืม
ไม่ถือโทษโกรธเคืองและจะดำเนินการถอนแจ้งความต่อไปแต่ยังไม่ถอนนะ
อืม
เออ แต่ก็ปล่อยไปเขาไม่ทราบว่าเขาจะเอาอย่างไรต่อแล้วก็มาล่าสุดวันนั้นดูโทรดูข่าวตกใจพี่อ้นโดนหิ้ว
อ๋อก็ประมาณ4-5 ราย
ใช่
คือตอนนี้คือใครบอกว่าแกป่วยทิพย์นี่แกฟ้องหมด
เออ
เออ 4-5 ราย
แล้วคนก็ว่าทั้งประเทศ ไม่ไล่ฟ้องทั้ง70 ล้านคนน่ะ
เออจริงๆเนี่ย
อ๋อใช่ใช
คุกไม่พ่อใส่เลยนะ
เออ
เออแล้วก็ตำรวจสอทเนี่ยไปทีละสิบสิบสิบก็ต้องตั้งอีก3กอง
ต้องตั้ง
อีก10 กองเลย
เออใช่ใช
ตั้งอีก 10 กองบั
เออ
่
ญชาการเลยจะได้มีกำลังพอ
คือแต่ฟังที่โอมเล่าให้ฟังบวกกับกรณีของอ้นเนี่ยมันสะท้อนใจว่า
อืม
เนี่ยอย่างไปโอเคอันนี้ยังไม่โดนล้อมบ้านแต่พอไปถึงปุ๊บมีนายตำรวจเป็นสิบสิบ
อืมอืม
มาสอบสวนมันคดีใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอ
มันใหญ่โตขนาดนั้นเลยมันคดีพิเศษ
อืม
โอ้
อะไรขนาดนั้นน่ะ ถ้าคดีพิเศษต้องเป็นDSIนะไม่ใช่สอทนะ
อืม
เออ หรือไม่ถ้าเกิดเป็นคดี
อ่า อุ้งอิงมาได้แล้วอุ้งอิงอืม
ถ้าเป็นคดีที่เป็นไอเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตก็ปอท
อืม
สอทคุณดูแลเรื่องประชาชนโดนโกงนู่น
อืม
ครับ
อืมโอมสู้สุดซอยไปเลยมีคนเชียร์
ไม่คนเชียร์
โอมสู้สุดซอยไป
เออ
แล้วก็ไปส่งข้าวส่งน้ำด้วยนะเชียร์เสร็จแล้วส่งข้าวส่งน้ำด้วยเวลาติดคุกอ่ะ
เลย อ่า
เออโอเลี้ยงข้าวผัดตามไป
อ่า
ใช่